สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดกันต่อเรื่องของ Robinhood แล้วกันนะครับเฮียว่า สี่ ปีเนี้ยก็มีที่เป็นไรเดอร์เนาะเพราะว่าตัวอื่นเขาเพิ่งจะเปิดตัวกันวิ่งกันไม่นาน แต่ไรเดอร์เนี่ยมันก็มาตั้งแต่ตั้งแต่อ่าสกูต้าเนาะหลายๆคนก็มีการวาดฝันนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ทุกๆครั้งที่เฮียมีการทำคลิปเกี่ยวกับไรเดอร์เฮียจะแนะนำเสมอนะครับ อย่าฝากชีวิตไว้กับแอปพลิเคชันเดียวนะครับ อันเนี้ยมันก็เป็นนโยบายเนาะคือเขาไม่สามารถจ่ายจ่ายเงินให้ได้อีกแล้วอะเพราะว่าเขาเขาก็เห็นอยู่แล้ว คือถ้าเขาจ่ายเขาก็คาดการณ์ไว้เลยว่ามันต้อง double ขึ้นไปอีก กว่าจะได้ฐานลูกค้ากลับมาใช่ไหมอันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วแหละว่า อ่า มันไม่ มันไม่มีอะไร จ <coughs> ริงๆ มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก เฮียมาเปิดร้านขายกาแฟกว่าจะมีลูกค้ารู้จัก กว่าจะอะไรรู้จักเนี่ย เป็นปี ปีครึ่งนะครับ กว่าทุกคนจะยอมรับว่า เฮ้ย ลองเดินมากินร้านบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย เออ กว่าจะมีลูกค้าติดอ่ะ ลูกค้าประจำเฮีย ส่วนมากก็สั่ง Robinhood เท่านั้นเลยนะ แอปอื่นเฮียสู้เขาไม่ได้ เพราะว่า โอ้โหตั้งกูเห็น จี พี แล้วกูท้อเลยนะครับ อ่ะ มาพูดถึงของ Robinhood ละกันนะครับ ในส่วนตรงเนี้ย หลายๆคนอาจต้องเตรียมตัวไปหางานทำหรือสมัครแอปพลิเคชันอื่น ถ้ายังอยากยึดอาชีพไรเดอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้มันก็อยู่มีอยู่ไม่กี่แอปถูกปะนะครับ หลักๆเลยถ้าส่งอาหารเนี่ย ตอนนี้สามถึงสี่ในกรุงเทพในกรุงเทพนะ เพราะว่า Robinhood ตอนนี้เลยที่ในกรุงเทพ มี LINE MAN Grab foodpanda ShopeeFood ก็ยังมีอยู่แค่สี่ นอกนั้นก็จะมีพวก Skootar Delivery นะครับ Lalamove อ่า แอปรับคน Bolt Tada Tada นี่ก็เพิ่งเพิ่งจะเข้ามานะครับ Tada ก็จะเริ่มเริ่มมันเป็นแอปพลิเคชันจากสิงคโปร์นะครับ ตัว Tada เนี่ย แล้วเอาค่าคอมมิชชั่นศูนย์นะครับ ก็น่าสนใจแต่มันรับคนเนาะอ่ะก็ลองวัดกันดูว่าจะเอาทางไหนนะครับ จะแน่นอนนะครับ มันเราเฮียก็แนะนำเสมอว่าให้เฉลี่ยกันวิ่งนะครับ แล้วเรื่องกู้เงินมาเนี่ยนะครับ ก็อย่าพยายามกู้ให้มันเยอะมากนะครับ เพราะว่ากลายเป็นว่าถ้าคุณกู้ คุณก็ติด ติดหนี้วนไปอ่ะ หลายๆคนบอกว่าติดหนี้เพื่อให้เขาจ่ายงาน คุณอย่าคิดอย่างนั้นเลย คุณคิดผิดนะครับ ยังไงก็หนึ่งคุณวิ่งมาได้ คุณอย่าลืม เก็บเงินส่วนหนึ่งนะครับ แบ่งเงินเอาไปลงทุนเฮียว่าความรู้เดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากๆนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Money Coach ไม่ว่าจะเป็นอ่าหลายๆอย่างที่เขา มาสอนเช่นหาอาชีพอื่นๆทำเดี๋ยวเฮียจะมาอธิบายเรื่อยๆ นะครับวันนี้ก็มาพูดประมาณเท่านี้นะครับได้ อะไรไปบ้างก็คอมเมนต์บอกเฮียหน่อยละกันนะครับสวัสดีครับ